ช่วงนี้กลับมาติดตามสถานการณ์การเมืองครับนิกคนคุ้นเคยพิธาเปิดปากครั้งสำคัญเล่าเบื้องหลังบันทึกหุ้นสื่อ เปิดปากครั้งสำคัญนิกแสงสิรินาวินคนคุ้นเคยทิมพิธาเหตุไฉนถึงต้องออกมาเปิดข้อมูลหุ้นสื่อ ITV เล่าเบื้องหลังบันทึกการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ผมเป็นเพียงคนที่มีอุดมการณ์คนหนึ่งที่ออกมามีจุดยืนอยากให้ประชาชนได้เห็นเหรียญทั้งสองด้านนิกแสงสิรินาวินอดีตผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทยจากประเด็นร้อนเรื่องรายงานการประชุมกับคลิปการประชุมที่ขัดแย้งข้อมูลไม่ตรงกันนั้นวันนี้อโนไทยสกุลทองผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีได้ไปสัมภาษณ์หนึ่งในผู้ที่อยู่ในวงประชุมผู้ถือหุ้น ITV วันที่ 26 เมษายนก็คือนายนิกแสงสิรินาวินอดีตผู้สมัครสสกรุงเทพมหานครพรรคภูมิใจไทยและเคยเป็นสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบพรรคไปแล้วที่สำคัญเขาเป็นคนรู้จักคุ้นเคยพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นอย่างดีเมื่อครั้งร่วมกิจกรรมทางการเมืองในพรรคอนาคตใหม่ นิกคือบุคคลที่ออกมาโพสต์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียเมื่อ 24 เมษายนว่ากำลังจะมีนักการเมืองบางคนโดนคดีหุ้นสื่อพร้อมโชว์ภาพประกอบเป็นรายงานการประชุมผู้ถือหุ้น ITV ประจำปี 2566 นายนิกเล่าให้ฟังว่าที่วันนั้นตัดสินใจออกมาเปิดเผยข้อมูลเพราะตนเองเคยเป็นผู้ถือหุ้น ITV ตอนปี 62 และขณะนั้นถือหุ้นสื่อ MCOT และ ITV และตนเองเคยได้ปรึกษาพรรคเดิมและทนายความแล้วว่าถือได้หรือไม่ซึ่งก็ได้ถือมาและในปี 62 ตนเองเคยหาเสียงแคมเปญกรุงเทพขยับไว้ว่าทีวีเสรีไม่มีใครเคยเยียวยาและทีวีควรเป็นอิสระไม่ควรถูกครอบงำทางการเมืองซึ่งในปีนั้นคดีของ ITV ยังไม่ขึ้นสู่ศาลปกครอง แต่เหตุการณ์ในอดีตเรื่องหุ้นสื่อทำให้เห็นแล้วว่ามันมีปัญหาถ้าเราจะถือหุ้นสื่อหลังจากนั้นก็ศึกษากฎหมายกฎระเบียบอย่างละเอียดแม้กระทั่งระเบียบของกกต.ในลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครสสข้อ 3 ระบุไว้ว่าห้ามถือหุ้นสื่อมวลชนใดๆก็ได้เตรียมเคลียร์ตัวเองด้วยการไปเปลี่ยนข้อบังคับบริษัทที่เกี่ยวกับสื่อในกิจการร้านขายยาและกิจการอื่นๆทั้งหมดเพื่อเป็นการปัดฝุ่นตัวเองให้เคารพในกติกา รู้ว่าถือหุ้นสื่อจึงเคลียร์ตัวเองก่อนลงสมัครสส นายนิกกล่าวว่าบุคคลที่ตนเองโอนหุ้นให้ก็คือนายพานุวัฒน์ขวัญยืนเป็นรุ่นน้องที่อยากลงทุนจึงโอนหุ้นให้และการโอนหุ้นต้องทำธุรกรรมต่อเจ้าหน้าที่เท่านั้นจึงจะถือว่าสมบูรณ์ตนเองก็ดำเนินการทำทุกอย่างจนเรียบร้อยและจากนั้นก็ลงสมัครรับเลือกตั้งได้อย่างสบายใจ หลังจากนั้นปรากฏว่ามีหนังสือเชิญประชุมผู้ถือหุ้นมาตนเองเคยถือก็เลยอยากจะย้อนกลับไปดูว่าณตอนนั้นที่เราเคยถือหุ้นยังมีคนอื่นที่ถือหุ้นสื่ออีกหรือไม่ทำให้ปรากฏข้อมูลว่ามีมากมายก็ได้สอบถามทางทะเบียนไปว่ามีข้อมูลของนักการเมืองถือหรือไม่และก็ได้รับคำตอบว่ามีใครถือชื่ออะไรเพราะข้อมูลนี้ไม่ได้เป็นข้อมูลปิดเปิดเผยได้เพราะเป็นข้อมูลสถานะและมองว่าคงไม่ใช่แค่ตนเองที่รู้จากนั้นตนเองก็ไปขอคัดข้อมูลที่ตลาดหลักทรัพย์และข้อมูลถูกส่งเข้ามาในอีเมลเพราะเป็นข้อมูลลับไม่เปิดเผยให้ใครซึ่งตนเองก็ไม่ได้ส่งข้อมูลให้ใครซึ่งก็ถือข้อมูลมาตั้งแต่ประมาณวันที่ 8-9 เมษายนที่ผ่านมาจนได้ปรึกษาทนายความหมดแล้ว ยอมรับว่าตอนแรกก็อยากจะไปร้องเรียนเพราะเราเคารพกติกาแล้วเจอคนไม่เคารพกติกาจึงอยากไปร้องแต่เราไม่ใช่นักร้องและเมื่อปรึกษาทนายความแล้วเป็นเรื่องส่วนตัวที่จะไปทำพรรคไม่ได้เห็นด้วยเพราะพรรคไม่เคยร้องเรียนใครจึงตัดสินใจไม่ร้องเรียนทำให้วันที่ 24 เมษายนจึงตัดสินใจโพสต์ข้อความลงโซเชียลยืนยันว่าเป็นการออกมาตักเตือนธรรมดาไม่ได้จะโจมตีใคร สื่อทีวีไม่ควรมีนักการเมืองถือหุ้นกระทั่งเมื่อวันที่ 26 เมษายนก็เข้าประชุมผู้ถือหุ้นซึ่งตอนนั้นรู้แล้วว่ามีนักการเมืองถือหุ้นสื่อ ITV จึงตั้งใจว่าอยากจะไปถามว่าผลจะเป็นอย่างไรเพราะคดีความของ ITV เกี่ยวข้องกับสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีหรือสปน.ซึ่งการเลือกตั้งก็เป็นการเลือกนายกและนายกเป็นนายของสำนักปลัดจึงมองว่าเกี่ยวพันกันหมด วันที่ประชุมผู้ถือหุ้นตนเองเป็นเหมือนผู้ติดตามแต่ครั้งนี้เป็นการประชุมแบบออนไลน์ตนเองก็นั่งทานข้าวอยู่กับนายภานุวัฒน์ก็นั่งประชุมอยู่ด้วยกันมีการพิมพ์คำถามเข้าไปเพื่อสอบถามประธานในที่ประชุมตั้งแต่เริ่มประชุมวาระแรกๆจนประธานในที่ประชุมบอกให้คำถามเหล่านี้ไปอยู่ในวาระสุดท้ายเพื่อความเรียบร้อยของการประชุมซึ่งยืนยันว่าตนเองพิมพ์ข้อความไปถามหลายคำถามบางอันได้คำตอบบางอันก็ไม่ได้คำตอบและตอนที่พิมพ์คำถามจะปรากฏชื่อผู้เข้าร่วมประชุมอยู่แล้วเพราะต้องล็อกอินเข้าระบบซึ่งก็ปรากฏชื่อของนายภานุวัฒน์นักข่าวถามว่าที่ตั้งคำถามว่ามีการดำเนินกิจการเกี่ยวกับสื่อหรือทีวีไหมเป็นการตั้งคำถามของนายนิกหรือนายภานุวัฒน์ตั้งคำถามนายนิกตอบว่าได้พูดคุยกันจนเกิดความคิดและเกิดคำถามและเหตุผลที่ตั้งคำถามนี้เพราะมองว่าสื่อทีวีไม่ควรจะมีนักการเมืองมาถือหุ้นสื่ออยู่แล้วตามปกติเพราะทำให้เกิดความวุ่นวายและเราก็อยากรู้ว่ายังดำเนินการสื่ออยู่ไหมและยังมีการถามด้วยว่าในฐานะผู้ถือหุ้นเราสามารถช่วยอะไรบริษัทได้บ้างหรือไม่ นักข่าวถามถึงกรณีการปรากฏคลิปการประชุมว่าประธานในที่ประชุมตอบคำถามว่าตอนนี้บริษัทยังไม่มีการดำเนินการใดๆรอผลคดีความให้สิ้นสุดก่อนแต่รายงานการประชุมระบุว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทและมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติเท่าที่เราทราบข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนายนิกตอบว่าหากไปดูวาระการประชุมจะมีทั้งหมด 9 วาระ วาระที่ 1 ก็มีคำถาม วาระที่ 2 ก็มีคำถาม คลิปเสียงที่ปรากฏน่าจะเป็นวาระที่ 9 อาจจะเป็นคำถามที่พัวพันกับเรื่องของคดีความหรือเปล่า ซึ่งเรื่องนี้จะเป็นการไปให้ร้ายหรืออะไรได้ แต่ผมคิดว่าบริษัทใหญ่โตขนาดนี้คงจะมีการบันทึกไว้อยู่แล้วก็อยากให้ทางบริษัทเปิดเผยดีกว่า เพราะผมก็ไม่มั่นใจว่าจะเป็นความลับของบริษัทหรือไม่ ที่ประชุมผู้ถือหุ้นยัน ITV ยังเป็นสื่อ นักข่าวถามว่าในที่ประชุมเขาตอบคำถามหรือไม่ว่ายังดำเนินกิจการสื่ออยู่กี่ครั้ง นายนิกตอบว่าเขาก็พูดหลายครั้ง และในประเด็นคลิปวาระที่ 9 เป็นวลีต่อเนื่อง มีแม้กระทั่งว่าบริษัท ITV เคยจ้างที่ปรึกษามาวางแผนว่าจะดำเนินการอะไรบ้างหลายโมเดล นักข่าวถามย้ำอีก อยากให้ช่วยยืนยันว่าประธานการประชุมมีการพูดประโยคที่เหมือนกับรายงานการประชุมว่า ITV ยังดำเนินกิจการสื่ออยู่จริงหรือไม่ ลักษณะการตอบคำถามเป็นอย่างไร นายนิกตอบว่าเขาพูดเว้นวรรคตามที่เขาพิมพ์ เหมือนที่พิมพ์ในรายงานการประชุม ยืนยันว่ามีการพูดแบบข้อความในรายงานการประชุมจริง ส่วนพูดในวาระไหนพอจำได้หรือไม่ นายนิกตอบว่าพูดในวาระที่อยู่ในช่วงประมาณไม่เกินวาระที่ 5 ไม่ใช่ในวาระที่ 9 แต่มีแน่ๆที่ประธานพูด เพราะข้อเท็จจริงหนีไม่พ้นอยู่แล้ว และยืนยันได้ว่าเอกสารรายงานการประชุมกับการพูดในที่ประชุมตรงกัน และที่เปิดเผยข้อมูลออกมาไม่มีอะไรผิดแปลก อยากจะให้บริษัทใหญ่เปิดเผยข้อมูลออกมาเองดีกว่า เพราะเดี๋ยวจะหาว่าตนเองไปให้ร้ายอะไรใครอีก เนื่องจากเจตนาของตนเองไม่ได้ต้องการให้ร้ายใคร แต่เป็นการพูดข้อมูลออกมาจากที่ตนเองได้ยิน ส่วนข้อมูลของนายเรืองไกรเป็นข้อมูลผู้ถือหุ้นคนละฉบับกับตนเอง ไม่เคยรู้จักเรืองไกร กรณีที่พรรคก้าวไกลออกมาแถลงว่ามีการทำเป็นขบวนการ พวกขวางไม่ให้พรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาล นายนิกตอบว่าจะเป็นขบวนการตั้งแต่ที่ยังไม่รู้ใครจะได้คะแนนเสียงข้างมากหรือข้างน้อยเลยหรือไม่เมคเซนส์เลย และยืนยันว่าตนเองกับนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ สมาชิกพรรคพลังประชารัฐ ไม่รู้จักกันมาก่อน ไม่มีการรับลูก ไม่รู้จักกันเลย และตนเองเป็นเพียงคนที่มีอุดมการณ์คนหนึ่งที่ออกมามีจุดยืน อยากให้ประชาชนได้เห็นเหรียญทั้งสองด้าน เมื่อถามย้ำอีกว่านายนิกเป็นนอมินีใคร มีใครอยู่เบื้องหลังให้ทำเรื่องนี้หรือไม่ นายนิกตอบว่าเซ็นง่ายๆเลยผมจะเป็นนอมินีใครผมจะไป control ITV ให้เกิดความบังเอิญในช่วงนั้นหรอผมก็แค่ผู้ถือหุ้นรายย่อยพร้อมยืนยันว่าการกระทำของตนเองไม่เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยการกระทำของตนเองเป็นในนามส่วนตัวล้วนๆและพรรคไม่เคยเห็นด้วยและสิ่งที่ตนเองทำไม่ได้เรียกว่าขุดแต่เป็นข้อเท็จจริงที่ถืออยู่เท่านั้นและก็เปิดออกมา พร้อมให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับกกต.ข้อมูลที่ตนเองมีก็พร้อมที่จะมอบให้กกต.หากมีการเชิญเพื่อไปให้ข้อมูลก็ยินดีเพราะข้อมูลของตนเองก็เอามาจากบริษัทมาจากตลาดหลักทรัพย์และที่ต่างๆซึ่งตนเองก็มีการอัดคลิปไว้ส่วนตัวด้วยวิดีโอก็มีกระตุกบ้างจึงไม่อยากเปิดเดี๋ยวจะหาว่าไปตัดต่อแต่หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือกกต.ต้องการก็สามารถส่งข้อมูลเท่าที่มีให้ได้อยู่แล้วนายนิกยังบอกอีกด้วยว่าหลังจากเปิดข้อมูลออกไปนั้นมีบุคคลโทรมาคุกคามตนเองบ้างและโดนกระแสสังคมโจมตีทางโซเชียลอย่างหนักด้วยเช่นกันจนคนรอบข้างเป็นห่วงส่วนที่สังคมมีการตั้งคำถามกันว่ามีการจัดทำรายงานการประชุมเท็จหรือมีการทำเอกสารเท็จนายนิกตั้งข้อสังเกตว่าใครจะกล้าใครจะทำเอกสารเท็จให้ตัวเองต้องติดคุกและประธานบริษัทใหญ่ขนาดนั้นเขาคิดมารอบคอบมีการจ้างบริษัทระดับโลกที่มีความน่าเชื่อถือในการทำบัญชีด้วยนี่คือการเปิดปากครั้งสำคัญของนิกคนคุ้นเคยพิธาเล่าเบื้องหลังบันทึกหุ้นสื่อขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ nationtv.tv ครับ